สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้โอ้โห อากาศ นะครับพายุ บัวลอยนะครับผมก็เลยทำไข่หวานรอ <laughs> ครับ ได้กินแล้วครับบัวลอยไข่หวานวันนี้ นะครับเต็มที่แล้วครับพี่น้องครับวันนี้ฝน นะครับกระจายเรื่อยๆครับแดดแต่มีฝน นะครับสลับไปมาเรื่อยๆผม ตอนนี้ออกมานะครับเพิ่งวางพะเนียดเสร็จครับบ่าย 3:27นะครับเมื่อคืนนี้ ขออภัยครับเมื่อคืนนี้หนักไปหน่อยครับ <laughs> งานเกษียณครับผมคงจะหมดแล้วมั้งนะครับกันยาแล้วล่ะนะครับผมคงจะหมดแล้วแต่ว่า เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นงานทิ้งทวนแล้วล่ะนะครับหนักนะครับเสียงนี่เปลี่ยนเลย <laughs> ผมก็เลยเอาออกมาเล่นแถวๆบ้านนะครับเมื่อกี้ก็ลินครับลินมาตามทาง นะผมก็เลยมาดูบรรยากาศมันเริ่มจะมีแดดนะครับแต่ว่าฝนก็น่าจะมานะครับเป็นปล่อยๆนะครับผมก็เลยอ่ะยังไงก็ได้มาแล้วก็ หาที่วางแบบบังลมสักนิดหนึ่งครับดูครับลมนี่ลมตลอดเลยนะ ช่วงนี้นะครับ บริเวณก็จะเป็นแถวแถว ตรงเนี้ยครับบ้าน คำเจริญครับบ้านทรัพย์เจริญนะครับ <laughs> แถวบ้านคำม่วงบ้านทรัพย์เจริญนี่แหละพี่น้องครับใกล้ๆบ้านผมนะ ก็ไม่เคยมานะครับจุดนี้นะครับเห็นมัน ใกล้ทางใหญ่ไม่กล้าเข้าลึกด้วยครับช่วงนี้ฝน ฝนตกก็กลัวรถติดลมอะไรก็ อ่ะโอเคเล่นใกล้ๆถนนใหญ่แล้วกันนะครับนี่ถนนมิตรภาพก็อยู่นี่ครับตรงนี้นะใกล้ๆนะครับ ก็เลยขยับเข้ามาสักนิดนึงนะครับ วางนกไว้ตรงนู้นนะครับ ขันหรือเปล่าไม่รู้ครับโยกเหลือเกินนะครับลม โยกพะเนียดเหลือเกิน โอเคครับรอดูต่อไปไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนลม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงครับนกเงียบเลยครับทีนี้ ครับ5 โมง นะครับมีแต่เจ้า บุญช่วยแหละครับวันนี้ขันโยน ครับว่าเหมือนมีนกอยู่ทางนู้นนะครับลมตีแว่วๆมาครับ เอาเรื่องเอาเรื่องครับ พายุลูกนี้เห็นว่าจะเข้ามาอีกนะครับนี่ นะ จะหนักมาอีกเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะครับเห็นแจ้งเตือนมาอยู่วันนี้ <laughs> เมื่อกี้ไอ้แจ้งเตือนเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับก็พยายามดึงครับมันอยู่ตรงนู้นครับนก หยุดหยุดคัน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 หยุดหยุด นก มาหรือเปล่าเมื่อมันมาจากโซนนี้ก็เป็นที่ผมย้ายมาจากไม้แรกฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ย้ายมาตรงนี้เพราะมันลมเหลือเกินครับมันต้องหาที่ หลบๆให้มันอยู่ลึกๆนิดนึงครับ เพราะว่าตรงนั้นก็คือรับลมเต็มๆ ไม่มีอะไร <laughs> เรียกเฉยๆว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับ ยังไงก็ต้องรอให้ถึงจนนู่นแหละครับผม เย็นๆเนี่ยนะครับผม 5:30 ถึง 6 โมงครับค่อยเอานกลงครับให้มันเป็นนิสัย นะครับชินนะครับ มาดูครับต้องไปฝั่งนู้นครับแต่ว่าฝั่งนู้นนี่ ไม่ไหวครับ สุนัขเยอะเหลือเกินครับเห็นเห่า เต็มอยู่ครับฝั่งนู้นผมไม่ไปเลยนะ ตรงไหนมีสุนัขเนี่ยผมไม่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับก็ ประมาณนี้แหละครับวันนี้เพราะว่าใส่ ไม่โดนจุดครับพี่น้องครับ นกอยู่ริมนู้นหมดเลย ประมาณ2 ตัว ครับนก ครับ รอบหน้าถ้าไปนู่นนะโอเคแต่ว่าโอ้โห สุนัขเยอะเหลือเกินครับประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ไล่เห่าจนถ้าไปผมโดนแน่ๆ นกก็ชอบไปอยู่กับอย่างนั้นแหละครับนกเขา <laughs> ก็คงจะจบแล้วครับผมหายไปเลยครับนกพอเย็นมามันก็ไม่เล่นนะครับมันค่ำแล้ว นกช่วงมันเล่นคือช่วงมันลมครับเมื่อกี้นี้ นะ ก็คงจะ เอาลงแล้วล่ะครับเพราะว่าได้เวลาแล้วนะครับ 5:51 เกือบ 6 โมงแล้วนะครับ คงจะ ไปเอาลงแล้วครับพี่น้องครับ ครับก็คงจะเอานะครับนกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับไม่มีนะครับไม่มีนกป่า นู่นครับอยู่ทิวนู่นเลยครับนู่นทิวนู่นเลยทิวนี้ นะครับแต่มันไปไม่ได้ครับมันตรงนั้น เถียงนาเขา <laughs> ก็เลี้ยงมาไว้เยอะมาก ไปได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ไม่มีนกเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยผมวางตอนแรกวางไว้ตรงนี้ลมเกินครับเพราะมันเป็นเนินขึ้นไปเรารับลมเต็มๆเลยผมก็เลย โอ้ยังไงนกมันก็ไม่เข้าไม่เล่นอยู่แล้วครับ ที่สูง เพราะมันลมครับ ก็เลยต้องได้จำกัด พื้นที่นะครับหามาใหม่ครับลงต่ำๆหาที่ใหม่ บริเวณก็ถือว่าโอเคนะครับมีหนองน้ำมีอะไรถ้า ช่วงแบบว่านะครับ ผมว่านกชุมอยู่ครับบริเวณนี้ นะก็เพิ่งมาเจอนะครับนี่ เห็นเป็นพุ่มเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นดอนนะ ผมก็เลยเอ้า เลยครับ มีของจริงนะครับนี่ แดงแป๊ดเลยครับพี่น้องครับ <laughs> นะฮะ ท่านก็เฝ้าให้ดีจริงๆครับผมไม่มีนกมาเลยนะครับ <laughs> ข้าวเหลืองนี่โอเคเลยครับนี่แถวนี้ มันมีต้นเดียวเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ไปไม่ถึงนกครับ ถ้ามารอบหน้าก็คงต้องไปวางตรงนู้นเลยครับเพราะแถวนี้นกมันไม่มา ครับ นู่นนะต้นใหญ่ๆนะครับนก โซนนู้นเลยมีมองไป พอมีไอ้ต้นไม้นะครับใส่อยู่ครับพี่น้องครับ ถ้าไปบริเวณนี้โดนเห่าแน่ <laughs> ต้องนี่แหละครับหาเข้าฝั่งนู้น มา ต้นสะเดาตัวนี้ก็ถ้าเสียดายครับถ้าเกิด นั่นนะครับก็ ถือว่าสวยอยู่นะครับตัวนี้นะ มีนกมาเข้าครับเสียดายเสียดาย บริเวณครับก็จะประมาณนี้ จริงๆบริเวณนี้น่าจะมีนกมาแต่ว่าผมว่ามันมีครับแต่ว่ามันไม่ขันเฉยๆนกป่า นะครับเนี่ยบริเวณนะครับ โอ้ สีแดงแป๊ดเลยครับผม <laughs> ถอยกล้องก่อน <laughs> นะครับ ถือว่าต้นนี้สวยนะครับถ้ามี นกมาเนี่ยผมว่าได้เข้าร่วมต้นแน่ๆนะครับ เพราะมันเดียวๆเลยครับ ก็คงจะ เอาไว้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าสังเกตนะครับผมว่าคอนนะครับ หลายจุดมาก <laughs> ต้นนี้ ครับสวยเราสวยเขาครับพี่น้องครับก็เป็นธรรมดา ในการ มาหาต่อนกนะครับ เราก็สวยเขาก็สวยนะ เนี่ยบริเวณนี้เดี๋ยวรอเข้าเหลืองครับมาใหม่ครับนกมันต้องลงมาแน่นอนครับ ตรงนู้นนะมันต้องลงมาพักอยู่แถวนี้แน่นอน แต่วันนี้มัน ไม่มาเพราะว่าลมเนื่องจากลมนกน่าจะเข้าเล่นนุ่นแถวพุ่มเลยครับ เขานอนต้นเดียวๆอย่างเงี้ยยากครับนกจะเข้า โอเคครับ ก็คงจะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องอย่างที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับผมในวันอากาศดีๆกว่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนว่าอากาศดีไหมนะครับอากาศดีก็ จะชวนทีมงานนะครับลุยงานเหมือนเดิมครับพี่น้องครับไปก่อนครับสวัสดีครับ